จุดประกาย ปี 2024 เป็นปีแห่งความอุดมสมบูรณ์ สวัสดีเพื่อนๆ มกราคมเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างวงจรเก่าและรอบปีใหม่ เป็นเวลาของปีสำหรับการพักผ่อน การประมวลผลภายในอย่างลึกซึ้ง การบูรณาการและการต่ออายุ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องกำจัดเศษขยะในอดีตให้หมดไป ซึ่งความขัดแย้งที่ยืดเยื้อในสนามมีหลายสิ่งที่ถูกกระตุ้นและเปิดใช้งาน ระหว่างการอัปเกรดเกตเวย์สิ้นปี ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อกำจัดบาดแผลที่ติดอยู่ รหัสและแม่แบบที่ย้อนกลับไปถึงบาดแผลในวัยเด็ก เมื่อคุณแก้ไขและปล่อยพลังพิษเก่าออกมา เรือของคุณจะเปิดออกเพื่อรับแก่นแท้ของวิญญาณภายในมากขึ้น เป็นกระบวนการที่ใช้งานอยู่ของการนำควอนตัมวอร์เท็กซ์มาใช้เพื่อขจัดสิ่งเก่า และเปิดรับการปรากฏของวิญญาณและพลังงานใหม่ในปี 2024 มากขึ้น ช่วงการเปลี่ยนแปลงนี้ได้รับอิทธิพลมาจากมังกรดิน ซึ่งปกครองโดยดาวเสาร์ เมื่อคุณปรับตัวเข้ากับปีใหม่ ราศีมังกรจะมอบความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน ความมุ่งมั่น และขั้นตอนการปฏิบัติที่มากขึ้น เพื่อบรรลุเป้าหมายและแรงบันดาลใจของคุณ นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างกระดานวิสัยทัศน์ เขียนเป้าหมายลงในสมุดบันทึก ชี้แจงความตั้งใจ และจัดทำแผนชีวิตของคุณ ในโหราศาสตร์ ดาวเสาร์มีความเกี่ยวข้องกับความแม่นยำ คุณธรรม ประสิทธิผล บทเรียนอันมีค่าที่ได้รับ โชคชะตา โครงสร้าง และการปฏิบัติจริง ดาวเสาร์เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดสำนึกในหน้าที่ ความมุ่งมั่น ความรับผิดชอบ รวมถึงความอดทน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ในช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก คุณควรรวมนิมิตของคุณเข้ากับการกระทำของราศีมังกร ดาวเสาร์ ปรับใช้ตัวเองด้วยความทุ่มเทต่อความจริง และวัตถุประสงค์ของจิตวิญญาณ ปีใหม่ถือเป็นการเรียกร้องของจักรวาล ให้มุ่งเน้นไปที่ของขวัญและบริการของจิตวิญญาณ เมื่อคุณเปลี่ยนจากระบบเก่าไปสู่ระบบปฏิบัติการแบบวงกลมใหม่ บุคคลที่มีหัวใจเต้นแรง สูดอากาศและใช้ทรัพยากรของไกอา จะได้รับการเตือนถึงความรับผิดชอบในการตอบแทน ทุกปีจะถูกเข้ารหัสด้วยพิมพ์เขียวจักรวาล แผนภูมิแอสโตรน ตัวเลข และเทมเพลตโฮโลแกรม ปี 2024 กำลังสั่นสะเทือนด้วยพลังงาน เลข 8 อย่างล้นเหลือ ปีที่ 8 นี้เต็มไปด้วยทีมของอำนาจ การปรากฏตัว ความรับผิดชอบในตนเอง อำนาจส่วนบุคคล การเป็นผู้นำในชีวิตของคุณเอง และในโลก ปีนี้เป็นปีที่มุ่งเน้นการดำเนินการมากขึ้น มีอิทธิพลทางจักรวาลอันทรงพลังหลายประการในปี 2024 ที่ต้องจับตามอง 1. โหนดทางจันทรคติ และสุริยุปราคา โหนดใต้ในราศีตุล และโหนดเหนือในราศีเมษ 2. ดาวพลูโตมาอยู่ในราศีกุม 3. ดาวเสาร์โคจรผ่านราศีมีน 4. 888 ไลออนเกตในเดือนสิงหาคม 2024 แม้ว่าดาวเสาร์จะเคลื่อนผ่านราศีมีนในทางปฏิบัติ และเป็นแรงบันดาลใจ แต่คาดหวังว่าจะเน้นไปที่สุขภาพจิต อารมณ์ และความเป็นอยู่ที่ดี การฝึกจิตวิญญาณ การทำสมาธิ การไตร่ตรองตนเอง ความฝัน นิมิต และอุดมคติของคุณ และรู้สึกถึงความเห็นอกเห็นใจต่อตัวคุณเอง และผู้อื่น และไก่อามากขึ้น ดาวพลูโตกำลังสิ้นสุดการเคลื่อนย้ายอันวุ่นวายในราศีมังกรตั้งแต่ปี 2551 ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิต เนื่องจากดาวพลูโตของดวงอาทิตย์บรรจบกันที่0 องศาราศีกุม ในวันที่ 20 มกราคม คาดว่าจะมีการรีเซ็ตระบบครั้งสุดท้ายในดาวพลูโต ย้ายเข้าสู่ราศีกุม คือยุคแห่งการปฏิวัติระหว่างปีพ.ศ. 2321 ถึง 2341 สภาพที่เป็นอยู่จะถูกท้าทายและเปลี่ยนแปลง เรายังคงเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงระดับโลก เนื่องจากระบบลำดับชั้น 3D 4D แบบเก่ากำลังสลายตัว เมื่อจิตวิญญาณตื่นขึ้นจากกรอบความคิดที่ครอบงำมากขึ้นเรื่อยๆ โลกก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปสู่กระบวนทัศน์โลกใหม่ สนามนี้โล่งขึ้น เบาขึ้น และเปิดกว้างต่อวิสัยทัศน์ ความฝัน และความตั้งใจของเรามากขึ้น